สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผม สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลงของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะครับ วันนี้เราจะ <laughs> มื้อนี้ก็อยู่อยู่บนแท็กซี่นะครับ คนเดียวครับ พี่น้องรู้ว่าผมมาหยังครับ เราก็ได้ขึ้นมากรุงเทพตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับ มารายการ อันรายการท้าพิสูจน์วันเดอร์แลนด์นะครับผม ก็วันนี้ก็ได้แยกแยกกันกับน้องครับ ผมก็ไปเสริมหล่อนะครับผม เสริมหล่อนี่เสริมเสริมเสริมหล่อคือหยังก็บ่บอกนะครับ ให้พี่น้องท่าเบิ่งนะครับ ว่าผมสิไปเฮ็ดหยังนะครับผม วันนี้วันที่สิบสิบเอ่อสิบสิบเจ็ดใช่ไหมครับ ยังมีรายการที่เวิร์กเวิร์กเวิร์กพอยต์ครับผม ผมผมอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ท่านได้ไปหากันนะครับผม ผมก็มาคนเดียวนะครับแล้วกำลังเดินทางไปสุขุมวิทนะครับผม เดินทางไปหาแฟนนะครับผม เอ่อสิบอกว่าบ่บ่บอกว่าแฟนคนใด เห็นหน้าสิอ๋อเองแบบว่าแฟนคนไหนนะครับ ครับรู้สึกตื่นเต้นนะครับ เป็นเสริมหล่อครั้งนี้เป็น เอ่อ เป็นว่าครั้งแรกในชีวิตผมก็ว่าได้นะครับผม ครั้งแรกในชีวิตที่แบบ ทั้งแบบห้าสิบห้าสิบนะครับผม คิดน้อยคิดใหญ่อยู่นะครับผม ครับบ่มีไผมานำนะครับ อันนี้มีน้องมีกำลังใจ มานั่งนำก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็สิบ่ย้านดอกครับ <laughs> อันนี้รู้สึกว้าเหว่ <laughs> ครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกนะ นอนคลินิกก่อน บ๊ายบายครับวันนี้เรากลับมาฮอดคลิคลินิกแล้วครับผม
สวัสดีครับ อืม
ยังไงครับแฟนเราจะมาหาแฟนแฟน
มึงไทยไปเดี๋ยวนี้
<laughs> ถ่ายแล้ว
เจจะมาทำอะไรเนี่ย
ไหน
พี่จะมาติ
วันนี้เราจะมาตัดหูครับ
ก่อนอื่นเลย
จะมาเสริมหำครับหำจี
เสื้อมันจะคล้องกันนะ
เอามาสีให้มันหน่อยลง
มันใหญ่ปวดบ่
ไงพูดว่ามันยาว
บ่เคย บ่เคยเห็นมันใหญ่จักเที่ย
ห้ามห้ามแพ้
สีมันสวยทุกคนแล้ว
ห้ามแพ้แพ้เขาก็รอครับรอคิวขึ้นเขียงครับ
วันนี้ล่ะติงดีสิได้เป็นพระเอกละครพี่น้อง
โอ้ย
มันสิรอขึ้นล่ะ
ป้ายูทูบเบอร์ต่างกันสองกล้อง
เอออันนี้ก็ทาย
ไลฟ์สดด้วยนี่โอนกล้องสด
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไร
วันนี้พาพี่มา อะไรนะมามาทุบทุบหน้า
มาทำ ทุบอะไรทุบหน้าเหรอครับ
ทุบหน้าให้ให้ให้หล่อกว่าเดิม
ให้หล่อกว่าเดิมด้วย
ใช่
อันจังสันว่าจังสันจังซี่เถาะเพิ่นเข้ามาเม้นหลายโพดเนาะว่าผมเฒ่ากว่ายูกิคัก มันก็เลยจำเป็นครับจำเป็นที่จะต้องมา ให้หมอมางัดมาแงะขึ้นจักหน่อยเพื่อให้มันแบบ ให้หน้ามันเท่าๆกันนะครับเพราะว่า
อ๋อหมายถึงว่าให้หน้าเล็กเท่ากัน
ให้นาชันลง
คือตอกย้ำอ้ายแต่จริงดี
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ถ้าสมมติว่าทำแล้วแก่กว่าเดิมจะทำไง
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเรามาแก้คุณหมอบอกว่าจะปรับให้มันให้มันดูเด็กขึ้น
งั้นนะ
อ๋อมันมีอยู่สองอย่างใช่ไหม
มันมีสองอย่างคือตอนนี้ น้องยับขึ้นไปหาผมบ่ได้
อืม
ผมก็ต้องยับลงมาหาน้อง
โอ้สิเฮ็ดให้หน้าอายุสิบสามซ้ำน้อง
ใช่ใช่ใช่
โอ้เฮ็ดได้บ่ได้เดี๋ยวติดตามมันวะ
แม่ต้องติดตามเบิ่งครับ
ไป
มื้อนี้มาเฝ้าไข้อุ้ยสูหา
ตอนนี้
ยัง
กูเฒ่าแห้งเถอะ
อ่ะตอนนี้ได้เวลาแล้วครับ
ตอดดู
ยังแบบโควิด
ตอดนะ
โอ้ย
มากับน้องติงลี่ระเบียบวาทศิลป์ครับ
หนวดกากสากก็เห็นพอดีเริ่มกวนหนวดนะ
ตีลีก็สิมาทุบ
ครับสิมาตัดข้อเลยครับ
โอเคได้เวลาแล้วไปขึ้นข้างบนไป
ครับ
เขาจะไปไทยบ้างใช่ไหม
หาย
เหรอ
เพิ่นก็ดี นี่ไปแล้วปวดเหงาสูตื่นเต้น
ตื่นเต้นเลยครับครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ
อ๋อของน้ำไม่ใส่วันนี้เราปวดเหี่ยว
ไปไปห้องน้ำมา มาหน่อย มาสิ
อันนี้คือน้องยูรินะครับ
สวัสดีค่ะ
ยูกินี่
อันนี้ชื่อช่องอุ๊ยชื่อชื่อช่องอะไรคะ
ช่องอ่าติงลี่แอน &ต้าวหยองครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ครับอันนี้ก็นางเอกหน่อยครับ
ไป้า
นางเอกหน่อยที่เป็นนางเอกใน
รีบหนีเข้า
ก็ว่าถาหลานเนี่ย รีบหนีบดอก
ที่มีเคียงที่เรียกมันมาในติงลี
แค่แรกนะครับ ผมก็จะรอกว่าไอ้แต่ว่า ดีดิ
ให้มันรอก็อะไร
ชั้นไหนวะ
นั่นสิ
อ๋อ อยู่ชั้นสองวะ
มีคนแบบขอร้องมา
ว่า
คนรักไวฟิน
โอ้ระบายฟิน
เยอะมาก
ไอ้วายุเขาเจ้าไปเบื้องย้อนหลังแบบ
แมน
ยอดวิวมันขึ้น
พอแล้ว ตอนนี้แม่เดี๋ยวผู้เดียวเขา มึงบอกมันอยู่ เมียมัน ช่องใดโอนท่านใดบัดนี้ เมียมันลืมออกไปน้ำพระเจ้า กดจังไหนครับ ชั้นสี่ มันก็ไป เอาแปลก เอ้า ตายแล้วกูบัดนี้อยู่ผู้เดียวบัดนี้ ท่านสี่แหม่เขาไปบัดนี้ กดจังไหนครับ มีมืดอือคืออยู่บัดนี้ ท่านไหนนี่ กดตัวไหนวะ มีมัน มันกูก็ไปพี่น้อง โอ้ย ถอยนกถอยนกก่อน โอเคครับผมเราก็ได้ขึ้นมาทอด ชั้นสองนะครับผมของคลินิกคลินิกยังก็
เซนจูรี่
เซนจูรี่นะครับผม
กูก็ว่าเป็นกูแล้วนะ
คลินิกเซนจูรี่นะครับ
เซนจูรี่คลินิก
เซนจูรี่คลินิกนะครับผม
เอาจริงๆนะก็เหลือแท้
มันเป็นน้ำกล้องผมไม่ได้ไฟแสงขึ้นไง
พี่
ฮะ
ใช่พี่อยู่เนาะ
ใช่
เดี๋ยวกำลังรอนะครับ
ปั่นจะคว้ามัน
วันนี้ผมจะมาเสริมจมูกนะครับ ทำจมูกนะครับ
แก้จมูก
อันนี้มาทำอะไรครับอันนี้อันนี้รอบที่แปดสิบแปดนะครับ
ทำไมต้องชอบว่าพี่พี่จะมา
สั้นในสั้นลง
ฐานครับ คือติงลี่ก็จะมา ใช้กระดูกหลังหูนะครับในการ ปรับจมูก นะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่เอนะครับที่
ขอบคุณแม่เอด้วยครับ
ที่ ให้โอกาสพวกเรามามาทำหล่อกันนะครับ
ครับ
คอยดูว่าน้องชายจะออกมาปังขนาดไหนตอนนี้คือกระแสเขากำลังแบบดีมากๆแล้วทีนี้ได้จมูกใหม่ อืมเป็นดาราได้เลย
โอ้โห
เป็นดาราได้เลยเพราะว่าหน้าทิงลี่หล่ออยู่แล้วไง
อืม
อืมถ้าไม่หล่อพี่ไม่ชอบขนาดนี้หรอก
อืมเขิน
หาเงินมันหลงลิฟต์ขึ้นไปซันซี่ผมว่า ออกมากกับว่าถือ ผู้หนึ่งกดลิฟต์ออกมากเหมือนมันมันขึ้นไปซันซี่ผู้เดียวมันขึ้นไปได้จังได
หมายค่าอาชีพอยู่ไหม อันนี้เราก็รอนะครับรอ
ใช่ครับเราก็ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นป่ะครับไม่ดี
นาเลี้ยง
เดี๋ยวกับของผ่าตัดสั้นกว่านี้อีกหัวใจ
คือครั้งแรกในชีวิตนะครับ
ที่
ผ่าตัดใหญ่
คิดไหมว่าจะได้ทำ
ไม่คิดครับ
ใช่มันจะเป็นการผ่าตัดใหญ่นะครับคือที่คลินิกเซนจูรี่คุณหมอจะ คำนวณดูนะครับแต่ที่แน่ๆคือเป็นการผ่าตัดใหญ่แน่ๆครับเพราะว่า รอบก่อนไอเหตุสามชั่วโมง ครับมีการปรับฐานมีการ โอ้หลายอย่างเทคนิคของคุณหมอคือแบบสไตล์ของเกาหลีเลยนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ราคาแพงไหมครับ
ก็เริ่มต้นน่าจะประมาณ เจ็ดแปดหมื่นนะครับถึงหนึ่งแสนแปดหมื่นสองแสนโอ้แล้วแต่เคสครับ
ครับ
ใช่แล้วแต่เคสกับการประเมินของคุณหมอ ครับแต่ว่าสวยทุกคนครับสวยทุกคนที่ทำแล้ว
มันบอกว่ามีนางงามมาทำด้วยใช่ไหม
ปกติแล้วก็มีแต่ น้องๆทิฟฟานี่อย่างเงี้ยที่ทำอยู่ที่นี่ทุกคนเลยแล้วก็ ศิลปินดาราหลายๆท่านนะครับแต่เรา ไม่รู้หรอกว่ามีใครบ้างครับ
ครับ
นั่นแล้วเดี๋ยวคอยดูการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวออกมาจากห้องผ่าตัดไม่ได้ถือกล้องได้ไหมไม่รู้เดี๋ยว
ทำไมจะถือไม่ได้ มันจะมึนเหรอ โอเคครับ มาใช้เบื้องนะครับเห็นแล้วแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ <laughs> เขาก็ อ่า หลังจากเมื่อวานนะครับที่แบบที่ไปทำจมูกครับที่คลินิก เซจูรี่นะครับผม ก็ ได้เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเบิ่งนะครับ บวม บวม กะ เมื่อวานผมก็บ่ได้บ่ได้ถ่ายช่วงช่วงเอ่อบ่ได้รีวิวให้เบิ่งช่วงช่วงแล้วนะครับผมครับผมผมเจ็บแรง ผมปวดแรงครับผมเลยแบบบ่มีอารมณ์ <laughs> วันนี้ก็ผ่านไปหนึ่งวันแล้วครับ เขียวครับ ระบมมากครับ ครับแต่ว่าคุณหมอทำดีมาก เปิดโอเพนตัดปีกจมูกแล้วก็ ขูดสารเหลวออกก่อนแล้วก็ตอก ตอกสองฝั่งครับ ตอกจนกระดูกแตกครับผม แล้วก็เย็บรัด ทุกอย่างครับผมตอนนี้บวม ก็ เซาเจ็บแล้วครับบ่เจ็บบ่ปวดถากมันเคียงมันตึงนะครับ คือครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่ได้ทำจมูกผม ก็ แต่แนะนำคลินิกนะครับเพราะว่า หมอทำดีมากๆ แล้วก็ เทคแคร์ดีมากครับผม อ่าจั่งใดก็ หยองเอ้ย หยองก็หยองเถาะอ้ายรอกับตัวเราเด้หยอง <laughs> ต่อไปอ้ายก็สิบ่ได้ง้อตัวแล้วอ้ายรอเด้อบัดนี้ <laughs> ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ร้านห้องชุดคุณพี่ จีจีปิโป้นะครับผม สวยมากไหมครับ นี่ก็พี่นกพงศกรนะครับ อย่างนี้
ยัง
นอนเงาะ
เราจะฟ้องอย่างครับ
ดักแด้ โอเคครับ แล้วก็มารีวิวช่วงที่เราก็สิมารีวิวช่วง ที่มันอ่าหายดีแล้วครับผมประมาณสิบห้ามื้อครับผมเราก็ มามาถอดไหมก็สิ รีวิวให้อีกนะครับให้เบิ่งว่า อาการเป็นยังไงบ้าง ทรงสวยไหมทรงโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคครับผมกินข้าวกินยาก่อนนะครับ